ให้ไปสี่คอร์ด อันดับแรก จับแบบสามสาย สี่ห้าหก สามสาย สามสี่ห้า แบบที่สองเต็มสายจับคอร์ดธรรมดาปกติดีดหกสายเลย คอร์ด C ทาบหมดทุกสาย คอร์ด G ทาบหมด คอร์ด D เหมือนคอร์ด C